ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้ เชื่อว่าน้องๆ มัธยมปลายส่วนใหญ่คงเริ่มหาหนังสือต่างๆ มาอ่านเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันบ้างแล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าควรวางแผนการอ่านอย่างไร หรือเริ่มต้นฝึกข้อสอบที่บทไหนดี ช่วงนี้ MHESI Inside จึงมีตัวช่วยดีๆ จาก เอ็น ไอ เอ อย่าง STUDYPLAN มาช่วยให้การวางแผนการอ่านหนังสือ เพื่อเตรียมตัวสอบให้ง่ายขึ้น STUDYPLAN คือแอปพลิเคชันที่ช่วยวางแผนการทบทวนบทเรียนและฝึกทำโจทย์ข้อสอบ โดยแอปนี้จะช่วยออกแบบตารางในการฝึกทำโจทย์ข้อสอบต่างๆ ในแต่ละวัน ซึ่งทุกครั้งที่ทำข้อสอบเสร็จแล้ว น้องๆ สามารถกลับมาบันทึกข้อผิดพลาดในการทำข้อสอบลงในแอปได้ แล้วระบบ เอ ไอ จะนำไปวิเคราะห์และปรับเปลี่ยนตารางการอ่านหนังสือ ให้เหมาะสมกับระดับความเข้าใจในบทเรียนในสูตรต่างๆ เพื่อช่วยพัฒนาทักษะในการคิดหาคำตอบที่ซับซ้อนมากขึ้น เริ่มต้นกันที่สเต็ปแรกให้น้องๆทำการสแกน คิว อาร์ Code จากหนังสือของ STUDYPLAN เพื่อเข้าไปเพิ่มแนวข้อสอบลงในแอปพลิเคชัน ซึ่งข้อแตกต่างที่ชัดเจนของแนวข้อสอบจาก STUDYPLAN กับแนวข้อสอบทั่วไป คือการเป็นข้อสอบแบบ Mock Up ที่ทางผู้พัฒนาได้ปรับแต่งโจทย์ในแต่ละข้อใหม่ แต่ยังคงคอนเซปต์หลักในการหาคำตอบไว้ให้เหมือนกับข้อสอบจริง รวมถึงยังแยกชุดข้อสอบไว้เป็นหัวข้ออย่างชัดเจน เช่น ชุดข้อสอบแคลคูลัส ชุดข้อสอบตรีโกณมิติ เป็นต้น ซึ่งหากใครยังไม่มีหนังสือของ STUDYPLAN ก็สามารถกดสั่งหนังสือได้ทันทีผ่านแอปพลิเคชัน ในราคาเพียงแค่เล่มละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ซึ่งปัจจุบันทาง STUDYPLAN ได้จัดทำหนังสือออกมาทั้งหมด สาม เล่มด้วยกัน หลังจากทำการสแกนหนังสือเรียบร้อยแล้ว แอปพลิเคชันจะให้กำหนดระยะเวลาที่วางแผนไว้ว่าจะอ่านหนังสือในแต่ละวัน โดยสามารถเลือกได้สูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมง และจะช่วยออกแบบแผนการฝึกทำข้อสอบเบื้องต้นที่สอดคล้องกับไทม์ไลน์ในการสอบแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แกต แพท เก้าวิชาสามัญ หรือ แซท โดยแอปพลิเคชันจะแสดงข้อมูลของแผนการอ่านในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อของข้อสอบชุดนั้นๆ โจทย์คำถามและตัวเลือกของโจทย์แต่ละข้อ รวมถึงหมายเลขหน้าในหนังสือ โดยไม่ต้องเสียเวลาพลิกหนังสือตามหาเอาเอง และหลังจากฝึกทำข้อสอบตามแผนที่แอปพลิเคชันวางไว้ให้แล้ว อย่าลืมกลับมาฝึก feedback ระดับความยากง่ายในการทำโจทย์ในแต่ละข้อ เพราะระบบ เอ ไอ จะนำข้อมูลในส่วนนี้ไปวิเคราะห์ร่วมกับประวัติข้อสอบในปีที่ผ่านๆมา เช่น ความถี่ของการออกข้อสอบในเรื่องของดังกล่าว แนวคิดและสูตรต่างๆ เกี่ยวข้องกับข้อสอบชุดอื่นมากน้อยแค่ไหน เพื่อปรับแผนการอ่านหนังสือในวันต่อๆไป ให้ได้ประสิทธิภาพที่สูงที่สุด และเหมาะสมกับจุดอ่อน จุดแข็งของแต่ละคน และนี่คืออีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับน้องๆ ในการเตรียมตัวสอบในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่ง STUDYPLAN ยังรวบรวม Tips and Tricks ที่เป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนที่เตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย เช่น ข้อสอบบทไหนที่ออกบ่อย เทคนิคการอ่านหนังสือให้ถูกวิธี รวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับคณะและสาขาวิชาในมหาวิทยาลัย